สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรวรรณ วังอินนะคะ วันนี้พบกับรายการ LSC4 News ค่ะ วันนี้นุ่มจะเสนอรายงานข่าวเด่น ฉบับที่ 2 ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 เป็นวิทยากรในการ Training ให้กับข้าราชการกรมชลประทาน หลักสูตรการพัฒนาความรู้และเสริมสร้างสัมมรรถนะทางด้านวิศวกรรมชลประทาน ชุดหลักสูตรD การก่อสร้างและบริหารสัญญา ตามที่สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 กรมชลประทาน มีเป้าหมายประสงค์ที่จะเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ สนับสนุนการจัดการความรู้ของสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ กิจกรรมหนึ่งที่นำมาใช้คือ การ Training เพิ่มเติมความรู้ที่พร้อมใช้ให้กับเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก ในช่วงระหว่างวันที่ 3-7 กรกฎาคม 2566 นายอภิชาติ ชุมนุมมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ในฐานะผู้บริหารด้านการจัดการความรู้ CKO มอบหมายให้นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธา ด้านควบคุมการก่อสร้าง ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 เป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ ให้กับข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ ของกรมชลประทาน ซึ่งเป็นนายช่างชลประทาน นายช่างโยธา วิศวกรชลประทาน และวิศวกรโยธา จำนวน 50 คน มีวัตถุประสงค์ให้ผู้ปฏิบัติงานมีความรู้ ความเข้าใจ ทักษะในการปฏิบัติงานด้านงานก่อสร้าง เพื่อสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติงานก่อสร้าง ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ กรมชลประทานมีนโยบายในการพัฒนาบุคลากรที่เข้ามาปฏิบัติงานภายในกรมชลประทาน โดยมุ่งเน้นผู้ปฏิบัติงานตำแหน่งนายช่างชลประทานให้มีความรู้ ความเข้าใจ วิธีการและแนวทางในงานชลประทาน เพื่อเพิ่มศักยภาพและความสามารถการปฏิบัติงานชลประทานอย่างเพียงพอ มีความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม มีโอกาสเรียนรู้งานจากพื้นที่จริง เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้กับงานในพื้นที่การปฏิบัติงานของแต่ละบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 เรียนรู้ในหัวข้อมาตรฐานการก่อสร้างงานชลประทาน และการวางแผนควบคุมงานก่อสร้าง ช่วงเช้าเป็นการเสริมสร้างความรู้การก่อสร้างงานชลประทาน ซึ่งถือเป็นงานก่อสร้างจำเป็นต้องมีการควบคุมคุณภาพงานให้เป็นตามมาตรฐานที่กำหนด และช่วงบ่ายร่วมแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติการกำหนดรายการ กิจกรรมงานก่อสร้าง โครงการประเภทต่างๆตามภารกิจกรมชลประทาน และทดลองวางแผนปฏิบัติงานก่อสร้าง พร้อมเสนอแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน วันพุธที่ 5 กรกฎาคม 2566 เรียนรู้ในหัวข้อการใช้เทคโนโลยีทางด้านวัสดุทดแทน และเทคโนโลยีวัสดุศาสตร์ และเทคโนโลยีการวิเคราะห์โครงสร้างด้านการออกแบบประมาณราคา ช่วงเช้าเป็นการให้ความรู้การใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกมาใช้ทดแทนปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทหนึ่ง ซึ่งถือเป็นการนับหนึ่งการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกกับโครงการชลประทาน พร้อมให้ความรู้เสริมทักษะการคิดคำนวณปริมาณงาน และปริมาณค่าก่อสร้างชลประทาน โดยได้เชิญดร.จักรพงษ์ แต้วิจิตรมาร่วมสาธิตการใช้โปรแกรมช่วยในการวิเคราะห์โครงสร้างถอดแบบติดตามงานก่อสร้าง และช่วงบ่ายมีการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติการใช้โปรแกรมที่ช่วยในการวิเคราะห์โครงสร้าง ตรวจเช็คปริมาณงานและราคาเบื้องต้น เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามกำกับการปฏิบัติงานของผู้รับจ้าง วันพฤหัสบดีที่ 6 กรกฎาคม 2566 เรียนรู้การปฏิบัติงานก่อสร้างจริงในสนาม โดยพาผู้เข้าฝึกอบรมจำนวน 50 คน ศึกษาดูงานก่อสร้าง โครงการคลองระบายน้ำหลากบางบานบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งได้รับเกียรติจากนายพงศักดิ์ เหลียววงวาน ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 10 อธิบายวิธีการและรายละเอียดงานก่อสร้างโครงการ พร้อมให้ความรู้เทคนิคการควบคุมงาน การบริหารสัญญา และการบริหารโครงการ ทำให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้ความรู้และประสบการณ์ในการปฏิบัติงานก่อสร้าง ณ สถานที่ก่อสร้างจริงเป็นอย่างดี วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 เรียนรู้ในหัวข้อการบริหารสัญญาจ้างก่อสร้าง สัญญางานซื้อ และสัญญางานทั่วไป ช่วงเช้าได้มีการให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับระเบียบกฎหมาย และระเบียบทางด้านพัสดุงบประมาณ และการเบิกจ่ายเงิน การบริหารสัญญาใน 3 ช่วง ตั้งแต่ก่อนการก่อสร้าง ระหว่างการก่อสร้าง และการปฏิบัติเมื่อมีปัญหาในการก่อสร้าง และช่วงบ่ายทำการแบ่งกลุ่ม ฝึกปฏิบัติเขียนเส้นเวลาการคิดคำนวณ การงดหรือลดค่าปรับ พร้อมนำเสนอเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งได้นำผู้เข้ารับการฝึกอบรม เข้าร่วมชมการสาธิตการเจาะสำรวจดิน การจัดทำแผนที่สำรวจ และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการก่อสร้าง ซึ่งสามารถสร้างกระบวนการคิดงานก่อสร้าง เชื่อมต่อนวัตกรรมของกรมชลประทานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะเห็นได้ว่าการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความรู้ ความเข้าใจ วิธีการมาตรฐาน และแนวทางในการปฏิบัติงาน ด้านงานก่อสร้าง และบริหารสัญญา ตลอดจนเรียนรู้เทคโนโลยี และนวัตกรรมเป็นอย่างดี อีกทั้งมีกิจกรรมแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติในด้านต่างๆ รวมถึงมีโอกาสเรียนรู้จากการปฏิบัติงานด้านก่อสร้างจากพื้นที่จริง เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้กับในงานพื้นที่การปฏิบัติงานของแต่ละบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 มุ่งเน้นเป็นองค์กรที่ยกระดับคุณภาพ โดยการจัดการความรู้ โดยมีการพัฒนาปรับปรุงให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ทางด้านผลิตภัณฑ์ บริการ กระบวนการทำงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิผลในการดำเนินพันธกิจและการบรรลุเป้าหมายของสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ กรมชลประทานต่อไป
ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ